The ones you save.
HOT ISSUE รู้นี่ยังลือ Fast 11 ลดต้นทุนคืนสู่สามัญ HOT ISSUE รู้นี่ยัง หลังจากผ่านไป 23 ปีนะครับ แฟรนไชส์ Fast and Furious กำลังจะดำเนินมาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ โดยมี Fast 11 ที่มีกำหนดฉาย 4 เมษายนปี 2025 และจะมีลุยส์ เลทิเรีย มาเป็นคนกำกับต่อเนื่องไปจากหนังภาคที่ 10 ครับ โดยล่าสุดนะครับ มีข่าวว่าหนังจะได้ The Rock Dwayne Johnson กลับมารับบทเป็นลุคฮอปอีกครั้งหนึ่งครับ และได้มีการเตรียมหนังภาคแยกของลุคฮอปเอาไว้ในอนาคตด้วยครับ ส่วนวินดีเซลก็จะกลับมารับบทเป็นโดมินิกโทเรโตเป็นครั้งสุดท้ายใน Fast 11
When suffering is owed.
ซึ่งไม่กี่วันมานี้นะครับเพิ่งจะมีข่าวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงสำคัญของหนังชุด Fast and Furious ภาคที่ 11 ครับ เพราะตัวหนังอาจจะกลับไปเล่าเรื่องคล้ายๆกับหนังภาคแรก เพื่อเป็นการปิดแฟรนไชส์นี้ครับ
What are you smiling about?
Dude, I almost had you.
Fast and Furious เข้าฉายตั้งแต่ปี 2000 นะครับ ตัวหนังเนี่ยดัดแปลงมาจากบทความที่มีชื่อว่า Racer X ที่ตีพิมพ์ในนิตยสาร Vibe เกี่ยวกับกลุ่มนักแข่งรถบนถนนแบบผิดกฎหมายครับ โดย The Fast and the Furious ตั้งต้นด้วยการเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวของแก๊งรถซิ่งครับ ที่ก็ไปพัวพันกับการก่ออาชญากรรม แต่อย่างที่ทุกคนทราบแล้วครับ ด้วยระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา The Fast and the Furious พัฒนาจนกลายเป็นจักรวาล Fast and Furious แล้วมันก็เดินทางมาไกลจนกลายเป็นหนังแอคชั่นสุดเวอร์อย่างทุกวันนี้ครับ ซึ่งจากข่าวลือล่าสุดนะครับยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่า Fast 11 จะกลับไป Back to Basic ระดับไหนครับแต่ตามข่าวรายงานว่าจะมีการตัดองค์ประกอบที่หลุดโลกออกไปทั้งหมดครับจะไม่มีการออกไปนอกอวกาศ จะไม่มีตัวละครที่เก่งระดับยอดมนุษย์อีกแล้ว โดยตัวหนังจะกลับไปเล่าเรื่องราวภารกิจสุดท้ายของทีม Fast and Furious ซึ่งอาจจะเป็นการปล้นครั้งสุดท้าย หรือมีการแข่งขันครั้งสำคัญครับ
Winning's winning.
ข่าวดังกล่าวยังมีการรายงานนะครับว่านอกจากจะปรับ mood and tone หรือว่าเรื่องราวโดยรวมแล้วเนี่ยตัวหนัง Fast 11 ยังมีการลดทุนสร้างให้น้อยลงมาครับ ซึ่งมันก็ดูสอดคล้องกันครับ เพราะถ้า Fast 11 ตัดสินใจ back to basic จริงๆ แล้วก็ตัวหนังคงจะไม่ต้องใช้ต้นทุนระดับมหาศาลเหมือนกับหนังภาคก่อนๆหน้านี้แล้วครับ
I love this part.
โดยหนัง The Fast and the Furious ภาคแรกนะครับใช้ทุนสร้างไปแค่ 40 ล้านเหรียญสหรัฐครับในขณะที่ Fast X ใช้ทุนสร้างรวมๆบวมไปถึง 340 ล้านเหรียญสหรัฐครับแล้วถ้านับย้อนกลับไปในภาคหลังๆ แล้วก็หนังชุด Fast and Furious ก็ใช้ต้นทุนระดับ 200 ล้านมาโดยตลอดครับ
Smarter than Dom.
เรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่ามาจากปัญหาหนึ่งก็คือ ตัวหนังไม่ทำเงินเหมือนเดิมครับโดย Fast X ทำเงินไปได้ประมาณ 700 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นครับผู้สร้างก็เลยอาจจะอยากลดต้นทุนลงมาสักหน่อยครับ
Life Filled with love and family.
นอกจากประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ back to basic รวมทั้งการปรับ mood and tone ของ Fast 11 ภาคส่งท้ายแล้วนะครับ ยังมีข่าวเกี่ยวกับทิศทางของหนังว่า ตัวหนังอาจจะไม่ได้มีการสานต่อเรื่องราวจาก Fast 10 โดยตรงครับ โดยตามแผนเดิมที่เคยมีข่าวปล่อยออกมานะครับ หนังภาคที่ 11 เนี่ย จะเป็นศึกสุดท้ายของทีม Fast and Furious กับตัวละครดันเต้เรเยสของเจสันมามัวครับที่แกทิ้ง bomb เอาไว้อย่างหนักตอนจบหนังภาคที่ 10 ครับ แต่ก็มีข่าวลือออกมาครับว่าผู้สร้างหนังชุด Fast and Furious อาจจะมีการรื้อหนังภาคที่ 11 และไม่ได้โฟกัสที่ตัวละครดันเต้เรเยสอีกต่อไปครับแต่อาจจะมีการแนะนำตัวละครใหม่ รวมทั้งเรื่องราวใหม่ๆ ให้เข้ากับทิศทางของหนังภาคที่ 11 แทนครับ ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้เราต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทั้งหมดนี้มันจะกลายเป็นความจริงหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูข่าวอีตอนเขาสร้าง Fast and Furious ภาคต่างๆ ที่ผ่านมา มันก็มีข่าวมาโดยตลอดครับว่าภาคนั้นภาคนี้จะสูงสุดคืนสู่สามัญกลับไปเป็นหนังแข่งรถเหมือนภาคแรก แต่สุดท้ายปล่อยตัวทีไรก็ระเบิดภูเขาเผากระท่อมบินไปอวกาศอยู่ดีครับ ดังนั้นไอ้เรื่องสูงสุดคืนสู่สามัญ back to basic กลับสู่รากเหง้าของ Fast and Furious มันจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือราคาคุยที่ไม่เกิดขึ้นจริงจนกระทั่งหนังภาคสุดท้ายหรือไม่
I'm free.
อันนี้ไม่ต้องรอพิสูจน์ในตัวอย่างนะครับ รอไปดูหนังเต็มๆ แล้วค่อยว่ากันดีกว่าครับ และนี่แหละครับ ความคืบหน้าล่าสุดของ Fast 11 นะครับ จาก Hot Issue รู้นี่ยังโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์ในแง่มุมไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.